ทำไมมันลั่นจังวะ ลั่นมากเลยเสียง แบบ มันลั่นจังวะ
กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel เอ็ม ไอ บี Man in Bike นะฮะ อ่าวันนี้นะผมเดินทาง อ่าเดี๋ยวจะไปเดินทางไปหา พี่อาร์ Z แปดร้อยเนาะเพราะว่า วันนี้อาร์ตก็จะทำการเปลี่ยนถ้อยเสียนะฮะ ของ Z แปดร้อย วันนี้ผมมารถยนต์นะฮะเพราะว่า ต้องเอา อ่าข้าวของก็คือมีจะมีล้ออะไรเอาไปฝากพี่อาร์ตนะเนาะเพราะว่าที่บ้านผมครับแคบแต่บ้านพี่อาร์ตใหญ่นะฮะก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาล้อไปไปฝากวันนี้ก็เลยไม่ได้ขี่เจ้า Z เอ็กซ์ หกผมมานะครับทีนี้ก็เลยว่าจะเอาท่อไปให้พี่อาร์ตว่าตอนนี้รออยู่ที่ร้านพี่แซมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ว่าถอดท่อถอดท่อแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่า เสียง Akrapovic นะฮะ Yoshimura R สิบเอ็ด นะฮะหลังจากที่ใส่ ใส่เจ้า Z แปดร้อย ไปแล้วนะฮะเดินคอใหม่หรือเปล่านะ จะเดินคอใหม่หรือเปล่าอาจจะเป็นเส้นเดิมก็ได้นะเปลี่ยนแค่ปลายมันเฉยๆอาจจะไม่นานก็ไม่นานนักนะฮะว่าจะมา ดูซิว่าเสียงของ Yoshimura R สิบเอ็ด ใน Z แปดร้อย จะเพาะแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวตามกันไปดูนะครับที่ร้านพี่แซมครับไปกันเลยนะ
เป็นไงองศานี่เป็นไง อย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่
นี่อันนี้พี่แซมมันเดินคอใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทำไมคอใหญ่จัง
สองนิ้วครึ่ง
สองครึ่ง
ก็จะได้องศานะฮะเป็น Yoshimura R สิบเอ็ด นะ เดี๋ยวรอฟังเสียงดูว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็ ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสรุปแล้วก็คือบีบลงเป็นสองนิ้ว
ใช่
บีบลงเป็นสองนิ้วเพราะว่ามันจะมีตัวเขาเรียกว่า spacer ที่เป็นตัวสองนิ้วเป็นอลูมิเนียมอยู่นะ ตรงนี้เดี๋ยวทำไปก่อน ว่าจะแก้ไขยังไงค่อยมาดูอีกทีนึงนะเดี๋ยวฟังเสียง
ระวัง ร้อนยางเอาเอาลอง ลองก่อนนะ ลองน้ำไม่ลองอ่ะลอง ไม่ลองหรอกไม่ลอง นี่มันสตาร์ท
มันไม่มี
เอาไปเติมพร้อมเลยนะ
จะหมดไหม
ไปเติมก่อนได้ไหมล่ะ ทำไมมันลั่นจังวะ เป็นไง
ลั่นมากเลยเสียง โอ้โหแบบ มันลั่นจังวะ มันแค่แต่เสียงอ่ะ
นะ
คิดว่าเป็นเป็นอะไรวะ
ก็มันใหม่
ก็ใหม่
ก็ใหม่ <laughs> โอเคเสียง
สะใจไหมล่ะ
ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยดูควันขึ้นมันไม่นะ ใจแก้วพลาสติกมันมีโฟมอยู่ตรงนี้มันไม่
เออว่ะ อะไรมันก็
อ๋อมันไม่สะกิดออก โอ้ดูนะฮะควันขึ้นเลยฮะ Yoshimura R11 นะฮะ โอเคแล้วไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะทำคลิปวิดีโอออกมาหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ